ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม Dead Island part ที่ 10 นะครับ วันนี้ก็อยู่กับ ใครเอ่ย ออกมาดิ
ฮัลโหลจ้าเอ๋
อยู่กับ Little Girl ของเรานั่นเองนะครับ <laughs> ไป
เจ๊ไปของแป๊บ
พร้อมหรือยัง พร้อมหรือยัง
ไปโหลด พร้อมแล้วพร้อมแล้วลุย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 
วันนี้ก็มากัน 2 คนนะครับ คุณริวจิตไม่สัมผัสไม่ว่าง ต้องมา
พอดีเขา
ลุยกับเจ๊
เลื่อนพอดีเขาลื่นในห้องน้ำขาหัก
โอ้โห ไปทำอะไรลื่นในห้องน้ำแฟบว่ะ
ก็เลย
<laughs>
น่าจะประมาณนั้น พอดีมันเกลื่อนห้องน้ำเลยก็ลื่นเลย
ไปเราไปรับ quest ดีกว่า
น่าสงสารเขาจริง
The noise from the pump. I say we use the mine. I'll help.
มาแล้วมาแล้วเขาออนไลน์แล้วล่ะ
ๆอย่าบ่นมากเร็วๆอย่าบ่นมาก
สตาร์ท
Absolutely.
อ้าวลูกแสดง
Get back here as soon as you can.
ว่าเพิ่งมาจาก
If those things attack while you
โรงพยาบาลแน่ๆหนีมาได้ไงเนี่ย
ไป quest หลักใช่ไหมเนี่ย
อื
Heavy
มไม่แน่ใจนะใช่ quest หลัก
Equipment ไป
แล้วใครจะนั่งใครจะขับเรือ
มากับใครจ๊ะ ฮะ <laughs>
เอ่มอืมอืมมากอะ จอมพาคว่ำ
ไป เดี๋ยวขับเอง เดี๋ยวเจ๊ซ้อน มาเร็ว
พี่แกเขาให้ดึงอ่ะ
พร้อมยัง พร้อมยัง
รอเจ๊ด้วย
เฮ้ย ซอมบี้มันตื่นอะ
เจ๊พร้อมแล้ว ไหน
ฮัลโหลโอเย่
พวกคาตาน่าก็ไม่มีด้วยอ่ะ
มาเข้ามาจอยเลย
ใช่เมื่อกี้มัน
มามามา
ใช้ทีวีต่อไง LCD แม่ง
ไป
ไปปรับมันแม่งดับก็เลยเอาจอคอมมาต่อ
ตอนนี้อัดอยู่นะอัดอยู่นะ
พอดีคุณริว
อ๋อครับผม
ขอเชิญคุณริวนะครับ
พอดีคุณริวเพิ่งออกจากโรงพยาบาลด้วยนะคะ
อย่างที่ได้ว่าเอาไว้
ขาหักไปตั้งนาน
ทำไมเรือมันช้าจัง
มันไม่เร็ว
เดี๋ยวลงไปเขียนให้เอาไหม
เร่ง speed ไม่ได้เหรอ ชน
เอ่มกด spacebar
ใช่เหรอ
ใช่แล้ว
เราต้องลงเดินแล้วล่ะเจ๊
โอ้ยโขกสักหน่อยที่หมันไส้
ไปเจอกาตาน่า
คาตาน่าเจ๊ก็ไม่อยู่
อื้อ เจอคาตานะนะครับ
ขอคาตาน่าได้ไหมอ่ะ
เจ้าเหรอ
แลกกันเรื่อยก็ได้
โอ้โห แล้วจะใช้อะไรอ่ะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เดี๋ยวให้ เดี๋ยวให้
เจ๊ไม่เอาก็ได้
ไป มันขึ้นได้นะ
ขึ้นได้เนี่ยเจ๊พยายามความสำเร็จอยู่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่น
<laughs> ความสำเร็จอยู่ไหน
มาแล้วเหรอ
เยี่ยมยอดนะ
โอ้ยเจ๊ขึ้นไปได้ไงอ่ะ
ยิ้มยอดกระเทียม อ่ะกระโดดขึ้นหินเอาไงโหไม่เห็นยากเลย
เฮ้ย
แม่งโปรแม่งเจแม่งโปร
เอ้า
ระวังนะแถวนี้
ไอ้ริวมาตัดหน้าเอ้ย
นิสัยไม่ดีเลย
Found the chopper. It's trashed.
ปาดหน้าเค้กนั่นแหละ
มา หยิบคนละอัน
ขึ้นไม่ได้อ่ะ
หนุ่มๆมาหยิบปืน
ไปละขึ้นได้ละ
สาวๆไม่ชอบ
We have goddamn HMGs here.
สาวๆหนัก
ไป
หยิบไปเลยหยิบไปเลย
มันมีอะไรที่เฮลิคอปเตอร์เนี่ย
เออเผอิญว่าเป็น
เฮ้ยไอ้อ้วนตื่นไอ้อ้วนตื่น
คนชอบใช้แรงงานผู้หญิง
ไหน เฮ้ยเดี๋ยว เล็งหัวเล็งหัว
กระทืบ
เคลียร์เรียบร้อยแล้ว
กระโดดขย้ำไอ้อ้วน
เฮ้ยว้าว
เฮ้ย เหยียบหัวไอ้อ้วนทีเดียวตายว่ะ
อ้าวก็เหยียบมันแรงกว่า
ระวังระวัง
skill แรงสุดแล้วมั้งเนี่ยเหยียบอะ เฮ้ยแล้วเอาปืนไปทำไม
อ้าวปืนหมด ให้เอาไปไว้ในเมือง
เอาไปไว้ในเมืองเหรอ
ไปเดี๋ยวเจ๊เอาปืน
ไป
ถือเอาไปวางไว้ที่เรือ
ใครคุ้มกันน่ะ
เดี๋ยวผมกันให้เดี๋ยว
อุ้ย
อ้าวริว <laughs> ปิวมาไงอ่ะ
<laughs> ไปเร็วขับเรือด้วยนะ
เดี๋ยว โยนไปเลยโยนโยนโยนจะได้เร็วๆ
โยนเหรอ
อุ้ยเลือดจะหมดละใครมีเลือดเติมบ้างเนี่ย
โยนลงไปเลยจะได้เร็วๆ
โยนไปเลย
เดินช้า
แล้วมันติดตั้งบนเรือได้ไหมเนี่ย เฮ้ย
โหได้นี่จะ
install ลงบนเรือเลยครับทุกคน
กราดให้หมดนะ
<laughs>
มานี่มานี่
โทษทีลืมไป
เอาหนีทำไมอ่ะ อ้าวดูพี่แกเขา
ไปขับเรือเล่นดิ
ต่อลงบนเรือเลยครับทุกคน
เฮ้ย
เจ๊หมันไส้กินยุงแม่งเลย
ฝากไว้หน่อย
เอา
ยิงยิง อะไรฮะมานี่ เฮ้ยอุ้ยทีบทีบ อ้าว
คาตาน่าไม่มีมีแต่เลื่อย
ตายแล้วเหรอ เก็บเก็บเก็บ
ร้อย
นี่มาปืนเนี่ย
มา
ใครอยากได้เลื่อยยกมือขึ้น
เก็บมา
เลื่อยตัดหญ้า
เฮ้ยขอดาบคาตาน่าแลกกับเลื่อยได้ไหมอ่ะ
อ่ะ
เจลูกโม่ที่เจให้มันหายอ่ะ
เอาขึ้นไป
เออเจอแล้วเจอแล้วนี่ไง
ริ้ว ไม่ต้องมาเลยไม่ต้องมาทำเป็นหายริ้ว
เฮ้ยมันหายมันหายจริง
ริ้ว แลกกับเจนะ
เฮ้ย ขึ้นเรือขึ้นเรือ
ริ้วริ้วจ๋าแลกกันนะ
ไปเร็ว
เนี่ยนั่นลูกนั่นมันลูกโม่เจนี่
ไม่แลกเว้ย <laughs>
แล้วมันนั่งเรือยังไงอ๋อนั่งได้แล้วตะกี้มันแม่นั่ง
รออยู่รออยู่ เฮ้ย <laughs> ใครสตาร์ทมอไซค์
ริ้วแลกคาตาน่ากับเลื่อยหน่อยดี
ใครสตาร์ทมอไซค์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใครสตาร์ทมอเตอร์ไซค์
บอกให้ไปถอยรถ
เดี๋ยวเราจะพาพวกท่านไปเข้าสู่ นครวัดนะฮะ
มาเจ๊มาเอากาตาน่านี่มา
เรือเออ
อ่ะใครจะเอาคาตาน่า
อ้าวจะเอาเลื่อยเหรอ
เอาไปเลยไม่ได้ใช้อยู่แล้ว
เจ๊อยากได้
ไม่ได้ใช้อยู่แล้วคาตาน่า
นั้นนั้นเอาคาตาน่ามาแลกกับลูกโม่
เออดีดีดีอย่างงี้ชอบ
เฮ้ย ขนกันไปด้วยนะสองคนอะ ขนปืนไปด้วย
อ้าว ต้องให้
เอาเฮ้ยเฮ้ยตัวตีวะ
ผู้หญิงขน
โอ้โหไม่คุ้มกันกัน
เดี๋ยวกลับมาฐาน
อ้าว
เลยเจ๊
ก่อน ใกล้จะย้ายฐานแล้วมั้งเนี่ย เก็บเก็บเก็บ
เอาใหม่ใหม่ใหม่
มามา คาตาน่าใช่ป่ะเอ้ยเอาลูกโม่คืนมา
อืม
เอาไปเลยคาตาน่า
กดแล้ว
เดี๋ยวมา
แล้วไม่เอาขวานเอามาทำไมเอาไป
เอ้ยนี่ได้ค้อน
เอาลูกโม่มาเลย
โหมันหนักจัง
ก็ให้ไปแล้วไง
พร้อมยังพร้อมยัง
อันเดิมเนี่ยนะ
ก็เจ๊แค่เอาคาตาน่าแลกกับลูกโม่
นี่ไงยังไม่ได้คาตาน่าเลยเจ๊อยู่ที่ผมอยู่เนี่ย
อ้าว
หือขี้โกงอ่ะเอาใหม่ใหม่กดใหม่
เอาใหม่เอาใหม่โอ้เจ๊รับไม่เป็นจริงว่ะ
ทุบ
รับเป็นแต่กี้มันกดไปแล้ว
ขึ้น
เร็วรับเร็ว
ขึ้น
เอ้า เดี๋ยวของมาได้ไง
กดที่ของดิแล้วก็ accept
ใจเย็นจีมันในนี่อยู่
ไปยังไปยัง คนนี้ก็ได้วะ
กดแล้ว
<laughs> คนนี้เฮ้ยยัง
น่ะ
ไป
ไม่ได้ยังไม่ได้เนี่ยกด
ก็เอาเราออกทำไมอ่ะ
เอาไป
accept ดิ
อืม กดแล้ว
สรุปผมต้องมาขนเองนะครับ
เนี่ยอยู่ที่มือเนี่ย ว่าเอาเจ๊
เราไม่กดอ่ะแสดงว่ากดมั่วเนี่ย
เอาใหม่เอาใหม่
ขว้างไปก่อน
ออกไปเลยเนี่ย
ทำคนเดียวก็ได้วะ
เขาก็กดอันแรกนะไม่ได้กดอันนั้น อืม
เอาไปไว้ยังป้อมปราการ
จะเอาประแจมาให้ทำไมเนี่ย
เร็วๆมาช่วยขนดิ
เขาดูพี่แกเขาก็ไม่กดก็ดูพี่แกเขาไม่กดอ่ะ
ได้อย่างเนี้ย
ก็รออยู่เนี่ย
กดอะไรอ่ะ
อ่ะกดตัวแรกเลย
อ้าว
อ่ะแล้วคาตาน่าออกทำไมเนี่ย
เหนื่อยใจจริงอย่างเงี้ย
อืมเหนื่อยใจจริงเลยเนี่ย
เอาไปดิเอาไปดิ
ก็กดดิ
ขนเองก็ได้นะครับ
กดไปแล้ว บ้า
กดตัว
ยังเคลียร์กันไม่
เหรอเจ๊
แรกอ่ะ
จบอีกนะ คู่นี้นี่
กดไปแล้ว
นี่ก็กดแล้วเอาใหม่อ่ะกดไปก่อนนะเดี๋ยวเจ๊กดมาอ่ะ
เนี่ยแล้วก็กดที่ของนี้แล้วก็ accept อะ
กดแล้วเนี่ย
ทำไมไม่ได้ฮะ
จะเคลียร์จบไหมเนี่ยวันเนี้ย <laughs>
โยนให้ได้ปะ
โยนได้ไหมลองโยนดิ
อ่า
เอาไปติดตั้งด้านหลังหนึ่งอันนะครับ
เจ๊จะ เอาดาบมาสิ มันไม่ให้อ่ะ
เรียบร้อย เวลอัพ
อืม อืมเจ๊ได้คาตาน่า
เวล 48แล้วนะครับไปเล่นนอกรอบมาด้วย เฮ้ยรับ รางวัล โอ้ได้เยอะละ
รางวัลกากยาวเลย
มาเข้าวงนี่เร็ว
ถึงกากก็จะเอา
เดี๋ยวเจ๊ซ่อมเลื่อยแป๊บ
มาเข้าวงก่อน
เดี๋ยวเลื่อยพัง วงลำกินเต้นรำตลับลำดำ
ซ่อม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 ไม่หมดซ่อมไม่หมดเรียบร้อย 100% หมดอะเก็บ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 โอ้โหนักโดเนี่ย
เดี๋ยวเอาของไปเซลล์ก่อนแป๊บนึง
รำคาญยุงเดี๋ยวได้กินก็วันเนี้ย
เร็วมาเข้าในวง
กินยุงแม่งเลย
ขายดาบซามูไรนะไม่มีใครเอาใช่ปะ
เดี๋ยวมา เดี๋ยวรับ quest ก่อน
ดราก้อนไนท์
อ่ะรับ quest โอ้ทำไมโคตรดังเลยวะ เสียงเครื่องปั่นน้ำเนี่ย
มันเครื่องดูดน้ำไม่ใช่เหรอ
เครื่องดูดน้ำแหละมาเข้าในวงเร็ว
เขาไม่ได้เรียกว่าเครื่องดูดน้ำเขาเรียกว่าเครื่องสูบน้ำครับผม
อืม
มา checkpoint ละ อย่าบอกนะให้ตีซอมบี้อ่ะ นั่นไง defense
ว่าละตีซอมบี้แน่นอน
ประจำการเลย ติด ปืนกลไว้ด้านหลังหนึ่งอะปืนอ่ะ
ได้ได้
ลุกขึ้นมา
มอนสเตอร์เลเวล
ทำไมต้องยิงด้วยอะ เคลียร์เองนะไม่ช่วยด้วย
ไม่นะ เก็บเวลเก็บเวล
ใช่
ยิงไม่ยั้งอ่ะ เฮ้ยมันเข้ามาได้ไงเนี่ย เอาไป
ปล่อยมันเข้ามาแล้ว
ไม่มีใครปิดประตูอะ
ไม่ได้ล้อมรั้วเลยอะ
ล็อกรั้วก็มันก็เข้าได้อยู่แล้วแหละ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แต่มันเข้าได้ช้ากว่าไงล่ะ หัดใช้สมองสิหน่อย
ช่วยคุมหน่อยดิ
หัดใช้สมองกันหน่อย
โอ้ยจะขวางหน้าประตู
เดี๋ยวเคลียร์เองเดี๋ยวเคลียร์เองด้านเนี้ย
เอ้ยยังมีน้อยหน่าอยู่นี่หว่า
มานี่มานี่ ขึ้นมา ใครคว้างระเบิดเนี่ย
ผมเอง
มีอยู่คนเดียวอะ
อ้าวอ้าว
เอ้ยระวังอีกกีนะ เราได้เปรียบอยู่แล้วได้ปืนเนี้ย เฮ้ย กระสุนหมดละ
ใครอยากได้เลื่อยมั่ง
กระสุนหมดอ่ะ
ไอ้อ้วนมา
อุ้ย
โอ้ย
มาจากไหน เจอมีด
พี่อยู่ตรงไหน
บูมแมลง โอ้ ไม่น่าติดไว้ตรงนี้เลย ไอ้อ้วน ไม่เลย อุ้ย
เฮ้ยอย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตาย
โดนทีเดียวจอดเลยอะ
โอ๊ยไอ้ผีมันตกอ่ะ
เบาเสียงเลยวะ
มึงจะ ตีทำไมเนี่ยยิงไม่โดนไอ้
เบาเสียงนิดนึง
เลื่อยออกลงละ
อ่ะได้ละ
เจ๊เจ๊เลื่อย
ไอ้นี่เนี่ย
อืม
ฟันเสียบเสียบ โหเลื่อยโคตรโหดอะ
น้ำมันมันลดเรื่อยๆไม่ดีเลย
Water level รอให้มันดูดน้ำเสร็จเหรอ
เดี๋ยวเราวางระเบิดหน้าป้อมมัน
รอให้มันดูดน้ำเสร็จ
อืม
มาใครจะเอาก็เข้ามา
ระวังระเบิดหน้า ระวังระเบิดหน้าฐานนะ
ใครวางไว้อะ บ้า เก็บละไม่สนละ
เอาแล้วเก็บไปทำไม
อืม เก็บไว้บ้านเก็บไว้พึ่งบ้านคน
เอ้ยมันดูดน้ำออกเหรอ
โหพี่แก
เอ้ยสายยางนี่ว่ะ โอ้โห ซอมบี้ไม่มาเลยวะ กลัวเหรอโอ้ยด้านหลังอะ
เอามันมาอีกฝั่งละ
ทุบ ทุบ เฮ้ยเดี๋ยวพี่ไปประจำการด้านบนเอง
ระวังนะผมจะขว้างระเบิดไป
บอกให้วางระเบิดนะชอบเอาระเบิดไป
ผมจะขว้างระเบิดไปแล้วนะฮะ
เตรียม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  เฮ้ยมันเข้ามาหมดแล้ว
เอาใครยิงวะ
ไม่ทันว่ะ
ยิงเองนี่แหละ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ได้อย่างเงี้ยยิง มานี่
ดาบไปอิ๋ว
ถีบ
ออกลงก่อน
กระ ทืบ
คาตาน่าหาย
เคยดูป่ะใช่
เก็บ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 
เคยดูป่ะเคยดูป่ะ อืม
อ่ะใส่ไม่ยั้งอะตอนเนี้ย เฮ้ย มันไส้ซอมบี้แล้ว
ไปออกไป ออกไปซะ
จะมาวิ่งเล่นทำไมวะเนี่ย
รับไป รับไป
สายดาบเวล9แล้วอะ
มานี่มึงเข้ามามึงเข้ามา
รับไฟ รับไฟ
เจอ skill มีด
รับไฟ
skill มีด นี่นะ มึงเข้ามามึงเข้ามา ถีบ โอ้ย กระตุกมากอะ เสียงมันดังไปปะวะ
ดังมากเลยไอ้เครื่องปั่นน้ำเนี่ย
อืม
ใช่ไหม
ไอ้อ้วนมา
คุยไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
อืม
headshot พอขว้างระเบิด
เจ๊เคลียร์เอง
พอขว้างพูไปทีไรกระตุกทุกทีเลย อ่ะมานี่มานี่
เสียงดังดัง
มานี่มานี่ กระทืบ เตะถีบ เฮ้ยไอ้ทักนี่ว่ะ
หัวแทบแตก
ทักเอ้าควางผิดโอ้ย
ทักหรือทัด
โอ้โหโดนเลย
ตายเลย ใช้กาตาน่าเลยว่ะ
โอ้ย โดนเหมือนกัน
คาตาน่าเจ๊อยากได้
ทีนี้หมดไป2,000เลย
คาตานะ เมื่อกี้มึงทำกูอ่ะมึงทำกูอ่ะวันนี้มาฟันเจือนแขนขาดโอ้ยโดนโคตรลาย
แซมบี
ล้มล้ม
เจ๊เคลียร์เอง
ยังไม่หมดอีกเหรอ
หมดแล้ว
ยังไม่หมดยังไม่หมด
หรือเปล่า
ยังไม่หมดยังมีอีก
ไม่หมดอีกอะ วิ่งวนกัน เอายังไงเอายังไงเอายังไง มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ซุมสะตุมดุมสะ
กระสุนสไนหมดอะ
มาอีกแล้วหรือ ไอ้พวกผี
เดี๋
กระสุนสไนหมด
ตายห่า
ยวปิดรั้วก่อน
ไปเลยไปเลย
อ้าวแล้วออกมาทำไมอ่ะ
เดี๋ยวออกไปเคลียร์ซอมบี้ไง
<laughs>
ไม่รู้จะไหวป่ะนะ เฮ้ยเฮ้ย ตายยากนะมึงอะตายยากนะ ตายยากใช่ไหมตายยากใช่ไหมมานี่ มึงจะไปพังกำแพงเหรอ เอาทิ้งไปทำไมวะเนี่ย ยังไงมันต้องเข้ามาอยู่ดีอะ เฮ้ย อยู่ไหนกันนะ
อยู่ข้างบน
อยู่หลังบ้าน
หลังบ้านนะ เดี๋ยวอยู่หน้าบ้านเอง มึงยังฟื้นอีกเหรอทำไมมึงเลเวลเยอะจังวะ เลเวลเยอะจริงวะ เฮ้ย หลุดไปละ มานี่มานี่
ฮัลโหลฮัลโหล
โอ้ย ฟัน ชึบเจอ มีด คาตาน่าโอ้ย ไฟฟ้าช็อตเป็นไงล่ะ จึกเข้าไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชก กระโดดกระทืบหัวเรียบร้อย มึงไม่ตายเหรอ
อะไรวะ มันอึดมากตัวเนี้ย
ใกล้ตายละ
เป็นตัวที่ส้นตีนมาก
ไอ้ทักมา ทักทายทักทาย
หักตัวรถบรรทุกจิจ้า
โอ้ยอึดว่ะ โอ้ยโดนล่อตายเลย
อันเดียวอันเดียว
เจมาช่วยแล้ว
เจ๊ไปไหนมาเนี่ย
มาแล้วอ้าวตายเร็วจัง เคลียร์ด้านหลังอยู่มิ
มาเคลียร์ด้านหลัง เอากาตาน่ากูมาเอากาตาน่ากูคืนมาทุบ อื้อ อื้อทุบ ยังมีอีกอ่ะด้านนอกอีกหนึ่งตัว
อยู่ด้านข้างเลยอีกตัวหนึ่งอ่ะ
ไอ้อ้วนไอ้อ้วนไอ้อ้วน ไม่ไหวละ
เฮ้ยโอ้ย
อ้วนมานี่อ้วนอ้วน
แหมก็ไม่ดูเลยนะว่าเขาขว้างถังไฟอ่ะ
ไอ้อ้วน ดีมากดีมาก ตายละ ตายแล้ว
จบแล้ว
เอ้าทำไมเดินดำดินวะ
เมื่อไหร่จะดูดน้ำเสร็จดูดเสร็จแล้ว เสียงโคตรหนวกหูเลย
chapter ที่6แล้วนะครับ Descent
เกือบ level up แล้วเมื่อกี้
ตอนนี้เราสูบน้ำเสร็จ
เดี๋ยวขอแวะ shop ก่อนดีกว่า
เรียบร้อย
ครับสูบไปใช้ฮะ ที่บ้านขาดน้ำ
เข้าสู่ chapter ที่ 6
อืม พี่แกสุกไปขายที่บ้านยากจน
เฮ้ยเดี๋ยวจะจบ
อาจ๋า
chapter เอ้ยเดี๋ยวจะจบ part ที่10นะ จะได้อัด อัพคลิปลง ไฟล์ไม่ ใหญ่
Stay on the radio. I'll
อ่ะรับ quest ไปก่อน
give you a hand. All right. Take care down there.
Level up level up อีกอะ ก็จบ part ที่10ไว้ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเจอกัน part ที่11ก็
Goodbye
say goodbye ไปละ
ครับ
จุ๊บ